เออเดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันไม่ได้ขโมยเลยนะคะพวกคุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ คุณ โอ๊ย โอ๊ย นี่คุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
CVM Film.
ฉันดูเสร็จแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ไว้ครั้งหน้าฉันจะมาซื้อค่ะ
ค่ะ
เออ ฉัน ฉันไม่ได้เอาอะไรไปนะคะ ฉันไม่ได้ขโมยอะไรไปเลย
ถ้าแกไม่ได้ขโมย แล้วสัญญาณเตือนมันจะดังได้ยังไง ยีว่า ไปค้นตัวมัน
ค่ะ คุณหยก
เออเดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันไม่ได้ขโมยเลยนะคะพวกคุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ
ทำไมขโมยก็เอามาดูสิ
โอ๊ยคุณ ก็ฉันบอกฉันไม่ได้เอาไปไง
ใครมันจะไปเชื่อแม่ค้าอย่างแก
เกิดอะไรขึ้นคะ เฮ้ย
ก็ยายแม่ค้าคนนี้นะสิ ขโมยเพชรของเราเราไป เอ้า จะยืนบื้ออยู่ทำไม เข้าไปจับตัวมันสิ
เออ ค่ะ เออ เฮ้ยพวกคุณไม่มีหลักฐาน ไม่มีสิทธิ์มาจับฉันแบบนี้นะคะ
หลักฐานมีหรือไม่มี เดี๋ยวแกก็รู้
นั่นไงล่ะหลักฐาน ทีนี้แกยังกล้าปฏิเสธอยู่ไหม
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่รู้ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ พวกคุณก็เปิดกล้องวงจรปิดดูก็ได้ค่ะ
ฉันไปดูแน่ ว่าจับมันไปไว้ในห้องคุมตัวก่อน ฉันจะเรียกตำรวจมาเอง
ได้ค่ะคุณหยก
ส่วนเธอยายฟ้า เธอไปดูกล้องวงจรปิดกับฉัน
ค่ะคุณหยก
อืม มานี่
คุณเดี๋ยวก่อนสิ นี่เป็นโฟลเดอร์ของภาพจากกล้องวงจรปิดวันนี้ค่ะ
ขอบใจมาก เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง
อ๋อ ค่ะ คุณ โอ๊ย โอ๊ย นี่คุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
ทำไมฉันจะทำแบบนี้กับแกไม่ได้ใหญ่แม่ขาขี้ขโมย
แต่คุณยังไม่เห็นเลยนะคะว่าฉันเป็นคนเอาไป
เฮ้ย แกนี่มันโชคร้ายจริงๆเลย กล้องวงจรปิดของที่ร้านดันมาเสียวันนี้พอดี แกรอให้ปากคำกับตำรวจทีเดียวเลยแล้วกัน
รองผู้จัดการคะ เดี๋ยวอีกสักพักลูกค้า วี ไอ พี จะเข้ามาดูเพชรแล้วนะคะ เรารีบไปกันเถอะค่ะ
อืม ยายฟ้าล็อกประตูดีๆด้วยล่ะ เดี๋ยวโจรมันจะหนีไปซะก่อน
ค่ะ
ฉันให้โอกาสคุณหนี คุณรีบไปเถอะนะคะ
หนี หมายความว่ายังไงคะ
ก็ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนขโมยไงคะ ฉันดูคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้ว ฉันยืนยันได้ค่ะว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำ
ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยเป็นพยานให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะได้พ้นข้อกล่าวหาทั้งหมด
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ เพราะหลักฐานชิ้นเดียวที่จะทำให้คุณรอด มัน มันถูกลบออกไปหมดแล้วค่ะ แล้วถ้าคนอื่นรู้เรื่องนี้ ฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลยค่ะ
แกจะทำอะไรนะยายฟ้า
นี่แกจะช่วยมันเหรอ
เออ เปล่านะคะคุณหยก
งั้นก็ดี ตอนนี้ตำรวจใกล้จะมาถึงแล้ว แกเตรียมตัวเข้าคุกได้เลย
พวกคุณแน่ใจแล้วใช่ไหมคะที่จะทำแบบนี้ คิดดีกันแล้วใช่ไหม
อะไรของแก ฮะ คิดอะไร
พวกคุณคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันไม่คิดที่จะขโมยของในร้านของตัวเองหรอกรู้ไว้ซะด้วย
อะไรนะ แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าฉันเป็นลูกสาวเจ้าของร้านยังไงล่ะคุณรองผู้จัดการ
ลูกสาวเจ้าของร้าน ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ แกจะมาหลอกพวกฉันนะสิ
คุณหยกคะ คุณจุ๋มแจ้งว่าวันนี้ลูกสาวเขาจะเข้ามาที่ร้านค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ เขาส่งรูปมาด้วยนะคะ
ไหน เอามาดูสิ แล้วทำไมคุณถึงแต่งชุดแบบนี้ล่ะคะ
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกค่ะ ทีนี้ คุณจะบอกฉันได้หรือยังว่าคุณเห็นอะไร
เออ ใครที่เข้ามาในร้านเราคนแรกก็จัดการมันเลยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณหยก ว่าว่าถ้าเราจับขโมยได้ งานนี้คุณหยกต้องได้เลื่อนขั้นผู้จัดการแน่เลยค่ะ ถ้าคุณหยกได้ดีอย่าลืมวานะคะ
ฉันไม่ลืมเธออยู่แล้วแหละ
ขอบคุณค่ะคุณหยก สอบถามได้นะคะคุณลูกค้า
ค่ะ ฉันขอดูก่อนนะคะ
ค่ะ คุณหยก เราสวยแล้วค่ะ
ที่แท้ก็อยากได้ความดีความชอบสินะ ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิด พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าฉันจะไม่มีหลักฐาน เพราะฉันจะเอาไปให้ร้านกู้ข้อมูล พวกคุณสองคนเตรียมตัวติดคุกได้เลย
ไหนคุณหยกบอกว่างานนี้จะไปได้สวยไงคะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ
โอ๊ย แล้วใครมันจะไปคิดล่ะว่าจะมาเจอลูกเจ้าของร้าน
แค่ปฏิบัติหน้าที่ให้ซื่อสัตย์พวกคุณยังทำไม่ได้เลย คิดได้ยังไงว่าจะมีหน้าที่การงานที่ดีในอนาคต เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน แล้วนับตั้งแต่วินาทีนี้พวกเธอสองคนไม่ใช่พนักงานของร้านฉันอีกต่อไป แล้วฉันจะแต่งตั้งให้คุณเป็นรองผู้จัดการแทนคุณโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ ขอจะทำหน้าที่ให้เต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณหยกคะ แล้วแบบนี้ว่าจะติดคุกไหมคะ
โอ๊ย ถ้าแกติดฉันก็ติดเหมือนกันแหละ
คุณหยกช่วยวางก่อนสิคะ
ไม่รู้เว้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ